สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้อีสานกินแซ่บสิพามากินบักส้มแนวส้มๆ เปรี้ยวๆ เนาะจ้า หลังเลิกงานก็หิวบักส้มบักแซวเนาะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้แมวสิพามากินยำส้มโอเนาะจ้าพี่น้องจ้า ยำใส่น้ำปลาร้านัวๆ เฮ็ดแบบอีสานบ้านเฮาเนาะจ้าพี่น้องจ้า เมนูแซ่บๆ เมนูอีสาน ไอ้ยำใส่กันกับปลาแดกแซ่บปลาร้านัวเนาะจ้าพี่น้องจ้า บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้า กินอย่างเดียวเนาะจ้า ก็สิมาซิมกับช้อนคู่ใจเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า ซิมกันเลย เว้าไปกะน้ำลายแตกเนาะ เว้าหลายกะบ่ได้กินเนาะพี่น้อง กินอย่างเดียวบัดนี้ ซิมเลยจ้า แซ่บๆ นัวๆ นำกันเด้อจ้า โอ้ย น้ำลายไหล พวนแล้วน้ำจิ้มปลาร้า แซ่บ ฉ่ำ ฉ่ำ แซ่บ ฉ่ำ นัว ส่วงบะเลยจ้ะพี่น้อง กินแนวหมู่นี้ห้ามหยุด ถ้าหยุดน้ำลายสิแตก ส้มโออยู่เบลเยียมหายากพี่น้อง ถ้ามีก็ฟ้าวซื้อเข้าบ้าน บ่ซั้นก็เบิด เฮ้ย น้ำลายแตก อ้าย สุดยอด นัวปลาร้า เอาคำเบิ่มๆ เลย น้ำลายแตกพี่น้อง เทิงน้ำส้มโอ สะใจส่วงวะ ส่วงวะ ส่วงวะ ไป แซ่บ ถึงใจ เริ่มเผ็ดละ พริกผงรุ่นนี้นี่เผ็ดแฮง แซ่บจ้ะ ตาแจ้งจ่างป่างเลยพี่น้อง มา จวด โอเคเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บอีหลีอีหลอ แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บบ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าเนาะจ้ะ เว้าหลายก็สิบ่ได้กินเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า กับเมนูยำส้มโอน้ำปลาร้านัวๆ ของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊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 งให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปของแมวเนาะจ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า จั่งพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบายจ้า